ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเอเช่นเคยนะคะ จากโชว์รูมซัมมิทฮอนด้ายูสคาสาขาพัฒนาการรถมือสองคุณภาพดีค่ะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เอพาลูกค้านะมาชมรถ Honda Civic โฉม เอฟ เค นะคะ เข้าแล้วนะคะ สีแดงคันนี้สวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้า คันนี้เนี่ยจะเป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ ลูกค้ารถสวยรถมือเดียวเลยค่ะ ลูกค้าประวัติเข้าเช็คระยะที่ศูนย์ฮอนด้าครบเลย แล้วก็คันนี้เขาแต่งมาสวยเลยนะคะ มีแต่งสปอยเลอร์หลังแบบยกสูงมาด้วยเดี๋ยวเอพาชมนะคะ ค่ะ ก็คันนี้เนี่ยทางโชว์รูมเพิ่งจะรับเข้ามาเลยนะคะ ราคาตั้งขายคันนี้นะคะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า รถสวยมากๆ รถมือเดียว ตัวถังสวยมากเลยค่ะคันนี้ฝากระโปรงหน้าเดิมฝาท้ายเดิมหมดเลยนะคะ การันตีรถไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำน้ำไม่ท่วมแน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถโทรสอบถามข้อมูลได้เลยนะคะเอแจ้งนิดนึงรถที่โชว์รูมเอนะคะ ก็รถจะไปเร็วทุกคันนะคะ ลูกค้ายังไงสนใจเนี่ยรีบทักเข้ามาได้เลยนะคะ หรือดูคลิปวิดีโอนะคะ ลูกค้าสาไม่สะดวกเข้ามาชมรถก็สามารถโอนจองได้นะคะ ส่วนคันนี้นะคะ ตัวรถเนี่ยทางโชว์รูมของเราก็จะมีการเก็บพวกรอยขีดข่วนเก็บงานมาให้เรียบร้อยแล้วคลีนทำความสะอาดขัดเคลือบสีมาให้เรียบร้อย สภาพคือพร้อมใช้งานเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องนำรถไปทำอะไรแล้วนะคะ ทางโชว์รูมของเราปรับสภาพมาให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้า สวยมากๆค่ะคันนี้นี่ค่ะสปอยเลอร์หลังแบบยกสูงนะคะ ลูกค้าท่านเก่าติดตั้งมานะคะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็แต่งไม่เยอะด้วยนะคะ ลายล้อแม็กอันนี้จะเป็นลายล้อแม็ก ของทาง Honda เลยนะคะ รุ่นของเขาจะเป็น ลายนี้เลยนะคะ คันนี้จะได้ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะคะนี่ค่ะยางปี สองพันยี่สิบสาม ขนาดแม็กของเขาจะเป็นขนาด สิบเจ็ด นะคะ ลูกค้า ภายในสวยมากๆค่ะนี่ภายในเบาะหนังสีดำนะคะเบาะหนังจากโรงงาน Honda เลยนะคะเบาะไม่ยับไม่ทรุดเลยนะคะ ลูกค้าท่านเก่าดูแลรถดีค่ะ ในคลิปวิดีโอนะคะยังไม่สวยเท่าตัวจริงนะลูกค้าถ้าลูกค้ามาชมตัวจริงนี่คือบอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ ใหม่กิฟเลยค่ะ ต้องรอยนะคะน้อยมากๆเลยนะคะคันนี้ Civic เอฟ เค หรือ Civic ห้าประตูนะคะ ตอนนี้ทางโชว์รูมมีรับเข้ามาคันนี้คันเดียวเลยค่ะ สีแดงเป็นสีที่ค่อนข้างหายากนะคะ ลูกค้า นานๆเราจะรับเข้ามานะคะมีเข้ามาแล้วใครตามหา Civic เอฟ เค สีแดงอยู่นะคะ แนะนำเลยนะคะ ไปเร็วแน่นอน นี่ฝาท้ายเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีเปลี่ยนชิ้นนะคะ รถไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรวจเช็คประวัติได้ค่ะ ของเอจะเป็นศูนย์โชว์รูม Honda สามารถพาเปิดประวัติเช็คประวัติได้นะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะอย่างที่แจ้งไปราคาจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ดาวเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะคะ ออปชั่นครบทุกอย่างนะคะคันนี้เบาะปรับไฟฟ้านะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ หน้าจอสัมผัสนะคะมีกล้องกล้องหลังให้เรียบร้อยนะคะเครื่องเสียงก็เชื่อมต่อบลูทูธโทรศัพท์ได้นะคะ เบาะสวยมากๆเลยนะคะ ร่องรอยน้อยมากๆค่ะลูกค้า อ่าเดี๋ยวพาไปดูเลขไมล์นะคะคันนี้รถเป็นปี สองพันสิบแปด นะคะวิ่งไปที่ หนึ่งแสนเจ็ดพัน กิโลนะคะการันตีว่าเป็นไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะลูกค้า ไมล์เท่านี้ถือว่าวิ่งน้อยนะคะรถเจ็ดปีแล้วนะคะเป็นรถปี สองพันสิบแปด รถเจ็ดปีเนี่ยเฉลี่ยแล้ววิ่งแค่ปีละ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นนะคะลูกค้าถือว่าวิ่งน้อยแล้วก็การันตีเลยค่ะว่าเป็นไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้าดูแลรถดีมากๆเลยค่ะคันนี้ นี่ค่ะ ถ้าลูกค้าเข้ามานะคะชมนะคะ บอกเลยค่ะว่าจองแน่นอนคันนี้สวยกริบเลยใหม่กริบเลยนะคะ ระบบพุชสตาร์ทเรียบร้อยมีแผงประตูด้านข้างนะคะ ร่องรอยน้อยมากๆเลยรถสวยมากๆ สำหรับคันนี้นะคะราคาตั้งขายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะดาวเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะคะลูกค้ามีประวัติเครดิตดีนะคะยังไงสนใจนะคะสอบถามข้อมูลการจัดไฟแนนซ์เบื้องต้นก่อนได้เลยนะคะหรือนัดชมรถได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างนะคะลูกค้าของเอจะเป็นศูนย์โชว์รูม Honda นะคะจะอยู่สาขาพัฒนาการนะคะลูกค้าก็ลูกค้ามั่นใจได้นะคะรถมือสองทุกคันเราจะมีการคัดเข้าคัดออกนะคะแล้วก็มีการตรวจเช็คนะคะมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะสบายใจได้นะคะค่ะก็สำหรับวันนี้เอขอแนะนำรถสวยๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะยังไงสนใจทักมาได้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ